ประวัติทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หนุ่มนักเรียนทุนฮาร์วาร์ดคนแรกของไทย ใครจะไปเชื่อว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือทิมหนุ่มหล่อในวงการธุรกิจที่ตอนนี้หันมาเอาดีทางด้านการเมืองที่ทั้งดูดีและเรียนเก่งสุดๆ จนได้เป็นนักเรียนทุนคนแรกจากไทยที่ฮาร์วาร์ด สมัยเด็กเขาเคยเป็นคนเกเรมาก่อน ซึ่งเกเรมากๆจนถึงขนาดพ่อของเขาถึงกับต้องส่งตัวเขาให้ไปเรียนที่ต่างประเทศกันเลยทีเดียว ซึ่งในครั้งนี้จะนำเสนอเรื่องราวในวัยเด็กตลอดถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเองจากเด็กเกเรเป็นเด็กเรียนจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง รวมไปถึงได้เป็นเด็กนักเรียนทุนคนแรกจากไทยที่ฮาร์วาร์ด มหาวิทยาลัยระดับโลกของทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ประวัติทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ทิมมีชื่อจริงว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เกิดวันที่ ห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจการเงินการธนาคารภาคภาษาอังกฤษ ศึกษาต่อในระดับปริญญาโทที่คณะการเมืองการปกครอง มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ซึ่งเป็นนักเรียนไทยคนแรกที่ได้ทุน International Student ของ Kennedy School of Government มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเผยว่าเขาไม่ใช่เด็กเก่ง เด็กฉลาดมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เขาเป็นคนเกเรในตอนเด็ก ทั้งมีเรื่องชกต่อยสูบบุหรี่ มีเรื่องมากมาย จนทำให้พ่อของเขาต้องส่งไปเรียนหนังสือที่นิวซีแลนด์ จึงทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทั้งต้องหาเงินใช้เองจากการทำงานพิเศษหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยาน ส่งหนังสือพิมพ์ ส่งนม ทำงานพาร์ทไทม์มากมาย จนทำให้เขาเปลี่ยนตัวเองทั้งทางด้านความคิดได้อย่างดี ทิมพิธายังบอกอีกว่าการเรียนในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่เป็นมหาวิทยาลัยระดับโลกนั้น การเรียนการศึกษาแทบจะไม่ต่างจากการเรียนในประเทศไทยเลย ส่วนสิ่งที่ต่างกันก็คือ คุณภาพของนักศึกษาและคุณภาพการสอน โดยครูที่นั่นจะเน้นการถามนักศึกษาไม่ใช่พูดพูดไปเรื่อยๆ ให้นักศึกษาจด จึงทำให้นักศึกษามีส่วนร่วมในห้องเรียนได้มากขึ้นนั่นเอง